ประวัติศาสตร์ศรีเทพนี้ก็ตั้งอยู่ที่ ตัวอำเภอศรีเทพนะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับ ก็ได้ขึ้นเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งที่ 7 ของประเทศไทยแล้วนะครับ สำหรับจุดแรกที่จะพาทุกคนมาท่องเที่ยวนั่นก็คือการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณเนาะอายุพันกว่าปีนะครับโดยร่างที่สมบูรณ์ที่สุดจะเป็นร่าง ของสุภาพสตรีผู้หญิงนะครับ ที่พบโครงกระดูก มีความ สูงเกือบ2 เมตรนะครับก็คือ1 เมตร 90 กว่าสำหรับอีก2โครงจะเป็นโครงกระดูกผู้ชายโบราณเนาะจะมีลักษณะเตี้ยกว่าเยอะ โอเคครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ เมื่อออกมาจากจุดชมโครงกระดูกมนุษย์โบราณท่านก็จะพบ พระปรางสองพี่น้องนะครับ พระปรางสองพี่น้อง ก็พระปรางอันแรกจะมีความสมบูรณ์มาก ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ส่วนอีกอันหนึ่ง จะล้มตามกาลเวลาเนาะ อีกอันหนึ่งก็คือสถานที่ประกอบ อากิจนะต่างๆหรือประกอบกิจกรรมทางศาสนาต่างๆนะครับ แลนด์มาร์คก็จะคือรูป คนที่มาคอยค้ำจุน บริเวณสถานนี้ก็มีทั้งหมด7หน้านะครับก็มีหน้าลิงหน้ายักษ์หน้าช้าง หน้างัวนะครับก็มีทั้งหมด7หน้า ส่วนอันนี้ก็คือธรรมจักรโบราณที่ขุดค้นพบนะครับคาดว่ามีอายุ ราวหลายพันปีนะครับ ก็เป็นที่ประกอบศาสนสถาน ที่สำคัญเนาะก็เลยต้องมีธรรมจักรแบบนี้นะครับ
ปราสาทศรีเท
ส่วนอันนี้ก็คือพระปราง
พ
พระปรางที่มีความสมบูรณ์มาก อยู่ในบริเวณ อุทยานแห่งชาติ ศรีเทพนี้นะครับ อีกอันหนึ่งที่พลาดไม่ได้ นั่นก็คือไอติมนะครับ